ทรู ห้าจี พาไบร์ททะลุจอ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าได้ไปพร้อมๆกันนะ นับถอยหลังไปพร้อมกันนะทุกคน
จริงๆตื่นเต้นตั้งแต่วันที่รู้ว่าจะต้องไปถ่ายโปรเจกต์นี้นะครับคือแบบยิ่งไปถึงงานก็คือแบบโห production อลังการมากแล้วคือวันนี้พอมาถึงวันที่เราจะได้ดูไปพร้อมๆกับแฟนๆจริงๆก็ตื่นเต้นมากครับ
สามสองหนึ่ง
น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นจอ สามดี กับตาตัวเองเลยดีกว่าเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ได้เห็นเป็นคอนเทนต์จากต่างประเทศหรือว่าแบบแบบเมืองที่เขาแบบล้ำมากๆอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเห็นกับตาตัวเองแล้วก็เป็นตัวเองนี่แหละที่ทะลุจอออกมาด้วยก็ตื่นเต้นมากๆครับ แน่นอนเลยครับถ้าพูดถึงเทคโนโลยีความล้ำสมัยนะครับก็ต้องพูดถึง ทรู ไฟว์ จี แน่นอนครับนี่ที่ครั้งนี้นะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนสยามนะครับให้กลายเป็นสยามเมือง smart ซึ่งเราเนี่ยพยายามที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวไปสู่ยุคใหม่ด้วยกันกับ ทรู ไฟว์ จี ครับผม เคยเห็นครับเคยเห็นครับเห็นในโซเชียลมีเดียนี่คือแบบเห็นมีคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะมากๆเลยแล้วก็ในหมู่วัยรุ่นนี่ก็เห็นเป็นที่รู้จักกันมากๆนะครับเคยก็เคยมีคิดว่าแบบ เออเราจะมีโอกาสที่แบบจะได้ผ่านสยามได้ไปร้องเพลงกับน้องๆบ้างไหมนะหรือได้ไปดูน้องๆร้องเพลงแกล้งดีอะไรครับ แต่วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณ ทรู ไฟว์ จี มากๆนะครับที่กำลังจะทำให้ความฝันของผมเป็นจริงบอกได้เลยว่าโดนใจวัยทีนสุดๆเลยครับ ขอบคุณ True ห้าจี จริงๆนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาร่วมกับกิจกรรมที่มันดีและก็สนุกขนาดนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานของผมเรื่อยๆในอนาคตนะครับอาจจะได้เจอผมกับโปรเจกต์อื่นๆกับทาง True ห้าจี อีกนะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบเนี่ยก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์เร็วแรงกับ True ห้าจี ไปด้วยกันเลยนะครับอยู่กับ True ดียิ่งกว่าเร็วแรงครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยครับ Best with True ไฟว์ จี
อยากจะให้ True ห้าจี พาทะลุจอไปที่ไหนครับ
New York City ครับ
อืม
<laughs>